เดินไปเดินมาย่างไปย่างมาจ้ะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเห็นอะไรอันนี้จะให้เบิ่งเนาะก็คือมันข้าวกล่ำจ้ะแต่ว่าอันนี้บ่ได้ใช้เราเด้อจ้ะทุกคนจ้าน่าจะก็คือน่าจะปลูกเอาไว้แล้วน่าจะลดลดไอ้นี่ลงมาตั้งแต่ตอนแรกเดี๋ยวนี้จะให้เบิ่งเนาะอันนี้ก็คือ เขาเอามาปลูกเลยจ้ะทุกคนจ้ะนี่ดูอ่าเราเอามาปลูกแต่ว่าช่วงที่นี่ถมทีเนาะถมไปถมมาคือคงจะเผลอเผลอขุดล้นมาจ้ะเออแต่อันนี้ก็คือปลูกไม่ได้แล้วอ่าเพราะว่าอ่าขุดล้นมาจนขนาดนี้ทุกคนจ้ะเนี่ยคืออันนี้คือมันข้าวกล่ำมันจะเป็นสีแบบนี้อันนี้เป็นรุ่นที่เอามาปลูกอ่า <coughs> ของจริงเนี่ยคือของที่เราเอาไปกินจริงๆเนี่ยหัวใหญ่กว่านี้จ้ะเนี่ยทุกคนดูดูคือความสีของเขาจะเป็นแบบนี้จ้ะแต่อันนี้ไปปลูกไม่ได้แล้วเอาให้ทุกคนเบิ่งซื่อๆคือจะได้เห็นอีกรอบนึงกันนู่นตอนที่เขาลงหัวจ้ะ อ่าก็คือเครือเครือมันข้าวกล่ำจ้ะเครือมันข้าวกล่ำอ่าดูลักษณะความพิเศษของของใบสีใบเขาก็จะเป็นแบบนี้จ้ะอันนี้คือได้น้ำฝนอ่าได้น้ำฝนทุกคนจ้านี่พอเขาได้น้ำตามธรรมชาติความมันเงาของใบอ่าดูเส้นขอบเส้นเขาจะมีเป็นโทนสีม่วงๆเนี่ยอันนี้อ่าดูด้านหลังของใบเด้อจ้ะ อ่าดูด้านหลังของใบอ่าโดยความที่ว่าคือหัวเราเนี่ยไอ้หัวเราว่าสั่น <laughs> อ่าความที่หัวหัวหัวมันเนี่ยจ้ะหัวมันเอ่อมันข้าวกล่ำเนี่ยจ้ะอ่าเราพอพอถึงพอถึงฤดูที่ว่าอ่าช่วงประมาณ ท่านว่ามกราเรา กุมภาคือเราจะขุดอ่าเราจะขุดหัวเนี่ยขึ้นมาอ่าพอเขาเข้าขุดหัวขึ้นมาแล้วเราก็จะเอาหัวเล็กๆเนี่ยในการที่ว่าลงปลูกใหม่ทุกคนดูดูความสวยงามของใบดูเนี่ยจ้ะอ่า พอเวลาพอเวลานั้นเขาขุดมาแล้วเราก็จะเอาหัวเล็กๆเนี่ยอ่าอย่างที่บอกเนาะเราจะเอาหัวเล็กๆเนี่ยในในการมาปลูกต่ออ่าปลูกแบบนี้แต่เดี๋ยวเราจะทำที่ให้ให้เครือของเพื่อนเนี่ยขึ้นมาอีกที่หนึ่งนอกจากทุกคนจ๋าเนี่ย เนี่ยเราก็จะปลูกเอาไว้อย่างนี้แล้วให้เขาขึ้น <laughs> เครือมันจะขึ้นอยู่เทิงๆต้นอ่ะขนุนแบบนี้เนาะจ้ะเนาะถ้าเราไม่ได้ทำร้านให้ถ้าเราทำร้านให้เพื่อนอ่ะเพื่อนก็สิพันขึ้นไปแบบนี้เนาะมาที่นี่ สละ อ่าคือคืออย่างอย่างที่ตอนต้นตอนต้นคลิปเนี่ยจ้ะอ่าที่ทุกคนเห็นเนาะอ่ามันมันมันจะหัวหัวเนี่ยคือเราปลูกแล้วแต่ช่วงถมดินเนี่ยอาจจะเป็นช่วงที่ว่าเรากำลังปรับดินมันบ่อ่าอ่าพอพอเราปรับดินปุ๊บเนี่ยหัวหัวหัวมันอ่าที่เราปลูกเอาไว้เนี่ยมันอาจจะอาจจะถูกเคลียร์เคลียร์ออกไปน้ำแน่เราไม่เห็นอ่าพอพอเห็นปุ๊บเนี่ยมันก็เลยก็เลยก็เลยงอกเกิดขึ้นมาไม่ได้ดูทุกคนจ้าอ่าเห็นปะที่เขาเรียกมันข้าวกล่ำเนี่ยก็เพราะเนี่ยดูหนึ่งละใบอ่าความเป็นเอกลักษณ์ของเขาใบอ่าพอใบแก่ขึ้นมาอีกนิดนึงเห็นป่ะจ๊ะถึงจะเป็นสีเขียวแต่ความที่ว่าเส้นเห็นป่ะจ๊ะนี่แหละนี่นี่ก็คืออ่าเป็นลำดับเลยจ้ะเห็นไหมอ่าจากจากสีม่วงอ่าพอเขาจะเริ่มไอ้นี่ขยับขึ้นมานิดนึงก็จะสีก็จะแบบนี้ขึ้นทีนี้เนี่ยเห็นป่ะพอเริ่มแก่ขึ้นมาใบเขาเริ่มแก่ขึ้นอ่าก็จะเห็นเป็นเลือเป็นเส้นจ้ะแต่สีเขียวไหมสีเขียวแต่ดูด้านหลังใบอ่าเห็นบอจ้ะอ่าดูด้านหลังของใบความเป็นเอกลักษณ์ของเขาจะเป็นแบบนี้อ่าถามว่ามันมันข้าวกล่ำเนี่ยอ่าทำอะไรกินได้บ้าง เชื่อม อ่าต้มจิ้มน้ำตาลอ่า บวชเหมือนบวชฟักทองเหมือนกล้วยบวชชีอ่าเสียดายว่า <laughs> คือคือหัวหัวเนี่ยคือทำกินหมดแล้วจ้ะที่บ้านนี่แหละทำกินทำกินด้วยแล้วก็อ่าแบ่งให้เพื่อนบ้านด้วยอ่าแบ่งกันผู้นั้นผู้นี้แน่อ่าเอาไหมอะไรประมาณนี้จ้ะอ่าเอาไปเอาไปที่วัดบ้างประมาณนี้อ่าเราก็จะเดี๋ยวดูดูดูว่า ดูซิดูซิ อ๋อนี่นี่นี่ทุกคนจ๋าอ่าอันนี้ เห็นไหมจ้ะก็คือโอ้อันนี้อันนี้สามารถปลูกได้นะคือน่าจะน่าจะน่าจะเพราะว่าเนี่ยที่นิดบอกเนาะคือเราถมที่แล้วแล้วไปเผลอเผลอขุดจ้ะอ่าไปเผลอขุดเนี่ยเห็นว่าความความความเป็นสีนี่เนี่ยนี่คือมันข้าวก่ำมันจะเป็นแบบประมาณนี้จ้ะ เนี่ยพอเราพอพอพอขุดออกมาแล้วทุกคนจ๋าเนี่ยอ่ามันจะเป็นประมาณนี้เลยเด้อนี่เห็นป่ะจ้ะอ่าพอเวลาไอเนี่ยน้ำน้ำกะทิของเขาเนี่ย เนี่ยสีสีจะออกโทนประมาณนี้น้ำกะทิของเขาเนี่ยจะออกเป็นโทนสีม่วงเลยอันนี้แหละคือเป็นเอกลักษณ์เอกลักษณ์ของเขาเลยจ้ะอ่านี่แหละน่าปลูกกันน่าปลูกเป็นเป็นเป็นมันที่ปลูกง่ายแล้วก็หัวเนี่ยค่อนข้างใหญ่อ่าเวลาเราปลูกเขาก็สิใส่เนี่ยหัวหัวเล็กๆแบบนี้แหละเอามาเอามาปลูกต่ออีกทีนึงหัวใหญ่เราก็เอาไปกินหัวใหญ่เนี่ยอ่าตกหัวนึงเนี่ยอู้ค่อนข้างใหญ่แต่ตกเป็นแบบหัวละประมาณกิโลสองกิโลยังมีเลยจ้ะอ่าตกประมาณนี้เลยคือเราก็จะปลูกเรียงเอาไว้เรายังไม่ได้จัดระเบียบ <laughs> ยังไม่ได้จัดระเบียบตรงนี้ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะถมที่แต่พอถมที่เนี่ยมันกะเนาะอ่าพอถมที่มันก็สิเนี่ยเห็นว่าจ้ะพอถมที่ขยายออกไปเนี่ยอ่ามันก็เลยกลายเป็นว่าพุ่มตัวนี้อยู่ด้านในนะเพราะเป็นยังจ้ะเราค่อยจัดระเบียบใหม่แต่ตอนนี้จัดไม่ทันแล้วเพราะว่าเราไม่อยากไปยุ่งกับเขาเป็นช่วงในระหว่างอ่าการเจริญเติบโตของเขาอ่าผลิดอกออกโอ้ยผลิดอกออกใบว่าสั้น <laughs> เป็นการช่วงเจริญเติบโตของเขาอ่าผลิใบเพื่อเมื่อนึงเนี่ยพอพอต้นของเขาแข็งแรงมันบอเวลาเขาลงหัวเขาจะลงหัวค่อนข้างใหญ่มากเห็นละก็ขอบคุณทุกคนจ้าขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิป